สวัสดีครับ นี่คือ Verdict Thoughts ใต้คำพิพากษา พื้นที่ที่เรานำคดีจริงจากศาลฎีกา มาเล่าอย่างเข้าใจง่าย และชวนคุณคิดต่อในชีวิตจริง บางครั้งเรื่องที่บาดลึกที่สุดในครอบครัว ไม่ใช่คำพูดที่ทำร้ายกัน แต่คือทรัพย์สินที่เคยอยู่ร่วมกัน บ้านที่สร้างด้วยแรงมือและความทรงจำร่วมกันทั้งชีวิต คดีนี้เริ่มจากพี่น้องร่วมสายเลือดที่เติบโตมาภายใต้บ้านหลังเดียวกัน บ้านไม้ริมทะเลที่ครั้งหนึ่งเคยอบอุ่นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของคนในครอบครัว แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป บ้านหลังนั้นกลับกลายเป็นสมรภูมิแห่งสิทธิ์ที่ทั้งสองฝ่ายต่างยืนยันว่าเป็นของตน ฝ่ายหนึ่งคือโจทก์ผู้ถือโฉนดที่ดิน มีหลักฐานเอกสารชัดเจน อีกฝ่ายหนึ่งคือจำเลย ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านนั้นมาเกือบทั้งชีวิต มีความผูกพันทางใจ และเชื่อว่าตนก็มีสิทธิ์เช่นกัน เรื่องราวเริ่มซับซ้อนขึ้น เมื่อครั้งหนึ่งในอดีตศาลฎีกาเคยมีคำพิพากษาชี้ชัดแล้วว่า ที่ดินและบ้านหลังนั้นเป็นของโจทก์แต่หลังคำตัดสินผ่านไป ทุกอย่างไม่ได้จบลงตามตัวอักษรในคำพิพากษา เพราะจำเลยยังคงอยู่อาศัยในบ้านนั้น ไม่ยอมออก ไม่ยอมส่งมอบทรัพย์สินคืนให้ตามคำตัดสิน โจทก์จึงฟ้องอีกครั้ง คราวนี้เป็นการฟ้องขับไล่และเรียกค่าเสียหายรายเดือน เพื่อให้ศาลบังคับให้อีกฝ่ายออกไปจากที่ดิน พร้อมจ่ายค่าชดเชยจนกว่าจะย้ายออกจริง แต่คำถามสำคัญคือ คดีนี้ถือว่าเป็นการฟ้องซ้ำหรือไม่ เพราะประเด็นเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินนั้นศาลฎีกาเคยตัดสินไปแล้วอย่างถึงที่สุด โจทก์ยังมีสิทธิ์ฟ้องใหม่อีกได้หรือ ศาลต้องพิจารณาอย่างละเอียดว่า การฟ้องครั้งนี้เป็นการขอให้บังคับสิทธิ์ตามคำพิพากษาเดิม หรือเป็นการดำเนินคดีซ้ำที่กฎหมายห้ามไว้ ระหว่างทางของคดีนี้ยังมีเหตุการณ์สะเทือนใจอีกหลายตอน จำเลยคนเดิมเสียชีวิตระหว่างพิจารณา ศาลต้องให้ทายาทเข้ามาเป็นคู่ความแทน และแม้จะเป็นคดีในครอบครัวเดียวกัน แต่ทุกฝ่ายต่างยืนอยู่บนเส้นทางของกฎหมายที่ไม่เปิดช่องให้ความรู้สึกมาบิดเบือนหลักสิทธิ์ ท้ายที่สุดศาลฎีกาต้องวินิจฉัยอย่างชัดเจนว่า การฟ้องขับไล่ครั้งนี้เป็นสิทธิ์ที่โจทก์ทำได้หรือไม่ และคำพิพากษาเดิมผูกพันจำเลยอย่างไร เรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงคดีแพ่งทั่วไป แต่เป็นบทเรียนทางชีวิตของครอบครัวที่วันหนึ่งเคยอยู่ใต้หลังคาเดียวกัน และสุดท้ายต้องมาเผชิญหน้ากันใต้คำพิพากษา
คดีที่ดินบ้านพี่น้อง คำพิพากษาฎีกาที่ หกสามเจ็ดทับสองห้าหกเจ็ด เรื่องสิทธิในที่ดินและการฟ้องขับไล่ภายหลังคำพิพากษาถึงที่สุด ในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีบ้านไม้หลังหนึ่งตั้งอยู่ติดชายทะเล บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในที่ดินโฉนดเลขที่ สี่ห้าเจ็ดศูนย์ เนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางวา ซึ่งเดิมทีเป็นของหญิงคนหนึ่ง ชื่อนางพอ เธอมีลูกสองคน คือนายกอและนางขอ ที่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน ทั้งสองเติบโตมาในบ้านหลังเดียวกัน อาศัยอยู่ด้วยกันตั้งแต่เด็ก เมื่อเวลาผ่านไป นางพอได้ตัดสินใจโอนที่ดินแปลงนี้ให้แก่ลูกชาย คือนายกอ โดยในสัญญาโอนระบุว่า บนที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างอยู่สามหลัง ได้แก่ หนึ่ง บ้านตึกสองชั้นขนาดแปดคูณสิบเมตร สอง บ้านไม้สองชั้นขนาดเท่ากัน สาม บ้านไม้ชั้นเดียวหนึ่งหลัง ซึ่งระบุว่าเป็นของนางขอ บ้านชั้นเดียวหลังสุดนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของนางขอกับสามีของเธอมาโดยตลอด ครอบครัวนี้อาศัยอยู่ร่วมกับมารดามานานหลายสิบปี จนกระทั่งนางพอเสียชีวิต จุดเริ่มต้นของความขัดแย้ง หลังการเสียชีวิตของมารดา ความสัมพันธ์ในครอบครัวเริ่มเปลี่ยนแปลง นางขอและสามีได้ทำการต่อเติมบ้านเลขที่ห้าที่ตั้งอยู่บนที่ดินดังกล่าว โดยต่อเติมเป็นบ้านยกพื้นสูงติดชายทะเล และขยายพื้นที่เชื่อมต่อกับบ้านหลังเดิม ฝ่ายพี่ชายนายกอเห็นว่าการต่อเติมดังกล่าว เป็นการบุกรุกที่ดินของตน เพราะที่ดินทั้งหมดได้โอนมาเป็นชื่อของเขาโดยถูกต้องตามกฎหมาย นายกจึงนำคดีไปฟ้องศาล ขอให้ศาลวินิจฉัยว่าใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้แน่ คดีแรกนั้นมีหมายเลขแดง ห้าศูนย์สองทับสองห้าหกศูนย์ ศาลฎีกาได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดว่า ที่ดินโฉนดเลขที่ สี่ห้าเจ็ดศูนย์ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ตารางวา และบ้านเลขที่ ห้า เป็นของโจทก์ คือนายก ผลของคำพิพากษานี้ย่อมผูกพันคู่ความทั้งสองฝ่าย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า วรรคหนึ่ง ซึ่งบัญญัติว่าเมื่อศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดในเรื่องใดแล้ว คู่ความจะไม่สามารถนำเรื่องเดียวกันมาฟ้องซ้ำได้อีก แต่แม้คำพิพากษาจะชี้ขาดสิทธิในกรรมสิทธิ์ไปแล้ว ปัญหาในชีวิตจริงกลับยังไม่จบลง เพราะนางขอและครอบครัวยังคงอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้น ไม่ยอมย้ายออก ยังคงใช้พื้นที่เหมือนเดิม และไม่ส่งมอบบ้านให้ตามคำพิพากษา คดีใหม่ ฟ้องขับไล่และเรียกค่าเสียหาย เมื่อคำพิพากษาเดิมไม่สามารถทำให้จำเลยออกจากพื้นที่ได้จริง นายกในฐานะเจ้าของกรรมสิทธิ์จึงยื่นฟ้องใหม่ต่อศาล โดยกล่าวหาว่านางขอกระทำละเมิด คือครอบครองและอาศัยอยู่ในบ้านโดยไม่ชอบด้วยสิทธิ์ คำฟ้องของนายกมีสาระสำคัญคือ หนึ่ง ขอให้ศาลมีสำคำสั่งขับไล่ จำเลยพร้อมบริวารออกจากบ้านเลขที่ ห้า สอง ให้จำเลยส่งมอบบ้านคืนในสภาพเรียบร้อย สาม ให้จำเลยชำระค่าเสียหายวันละ สามพัน บาท นับตั้งแต่วันฟ้องจนกว่าจะออกจากบ้าน ระหว่างการพิจารณา จำเลยถึงแก่ความตาย โจทก์จึงยื่นคำร้องขอให้ทายาทของจำเลยเข้ามาเป็นคู่ความแทน และในเวลาเดียวกันได้ถอนฟ้องจำเลยอีกคนหนึ่งออกไป ศาลจึงจำหน่ายคดีเฉพาะส่วนของจำเลยที่สอง จากนั้นโจทก์ได้ยื่นคำร้องต่อศาลขอให้วินิจฉัยเบื้องต้นในปัญหาข้อกฎหมายว่าคำพิพากษาในคดีหมายเลขแดง ห้าศูนย์สองทับสองห้าหกศูนย์ ผูกพันคู่ความในคดีนี้หรือไม่ หากศาลเห็นว่าผูกพัน ก็เท่ากับว่าจำเลยไม่สามารถอ้างสิทธิ์ในที่ดินได้อีกศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นพิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีเดิมได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดไปแล้วโดยระบุชัดว่าที่ดินและบ้านเลขที่ห้าเป็นของโจทก์คือนายก ดังนั้นการที่จำเลยยังอาศัยอยู่ถือเป็นการละเมิดสิทธิ์ของเจ้าของที่ดิน ศาลจึงมีคำพิพากษาให้จำเลยขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากบ้านเลขที่ห้าและชำระค่าเสียหายให้โจทก์วันละ สามพัน บาท นับตั้งแต่วันฟ้องจนกว่าจะออกจากบ้านจริงพร้อมทั้งให้ชำระค่าทนายความ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นให้เป็นพับศาลอุทธรณ์ภาคเจ็ด จำเลยยื่นอุทธรณ์โดยให้เหตุผลว่าคดีนี้เป็นการฟ้องซ้ำกับคดีเดิมเพราะเรื่องกรรมสิทธิ์ในที่ดินได้ถูกตัดสินไปแล้ว อีกทั้งยังมีบ้านไม้ชั้นเดียวที่ต่อเติมติดกับบ้านเลขที่ห้าซึ่งในสัญญาโอนที่ดินเดิมระบุว่าเป็นของจำเลย ศาลอุทธรณ์พิจารณาแล้วเห็นว่าคดีนี้ยังมีประเด็นที่ควรพิจารณาเพิ่มเติมคือโจทก์มีอำนาจฟ้องขับไล่จำเลยออกจากบ้านไม้ชั้นเดียวที่ต่อเติมหรือไม่ เพราะบ้านดังกล่าวถูกระบุไว้ว่าเป็นของจำเลยในเอกสารโอนที่ดิน ศาลอุทธรณ์จึงพิพากษายกคำพิพากษาศาลชั้นต้น และส่งสำนวนกลับให้ศาลชั้นต้น สืบพยานเพิ่มเติม เฉพาะในประเด็นเรื่องบ้านไม้ชั้นเดียว และค่าเสียหายในส่วนนี้ศาลฎีกา คู่ความต่างไม่พอใจผลคำพิพากษา จึงฎีกาต่อศาลฎีกา ศาลฎีกาพิจารณาแล้วเห็นว่า ข้อเท็จจริงในคดีนี้เพียงพอต่อการวินิจฉัย โดยไม่จำเป็นต้องนำสำนวนคดีเก่ามาผนวกเพิ่มเติม ศาลฎีกายืนยันว่า คดีนี้มีประเด็นข้อพิพาทเพียงหนึ่งเดียว คือ ใครเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินโฉนด เลขที่ สี่ห้าเจ็ดศูนย์ และบ้านเลขที่ ห้า ซึ่งประเด็นนี้ได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วในคดีเดิม ดังนั้นผลของคำพิพากษานั้นจึงผูกพันคู่ความทั้งสองฝ่ายตามกฎหมาย การที่โจทก์นำคดีมาฟ้องอีกครั้ง ไม่ใช่การฟ้องซ้ำ เพราะไม่ได้ขอให้ศาลตัดสินกรรมสิทธิ์ใหม่ แต่ฟ้องเพื่อบังคับสิทธิ์ที่ตนได้รับตามคำพิพากษาเดิม ซึ่งถือเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายที่โจทก์พึงใช้ได้ ศาลฎีกาชี้ขาด ศาลฎีกาพิพากษากลับตามศาลชั้นต้น ให้จำเลยขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกจากบ้านเลขที่ ห้า และให้ชำระค่าเสียหายให้โจทก์วันละ สามพัน บาท นับตั้งแต่วันฟ้องจนกว่าจะออกจากบ้านจริง พร้อมทั้งให้ชำระค่าธรรมเนียมศาลและค่าทนายความ โดยกำหนดให้ค่าธรรมเนียมในชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกาเป็นพับ ประเด็นข้อกฎหมายสำคัญ หนึ่ง เรื่องการฟ้องซ้ำ มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปวิพ ศาลฎีกายืนยันว่าการฟ้องครั้งนี้ไม่ใช่การฟ้องซ้ำ เพราะโจทก์ไม่ได้ขอให้ศาลตัดสินกรรมสิทธิ์ใหม่ แต่ฟ้องเพื่อบังคับสิทธิ์ที่ตนได้รับตามคำพิพากษาเดิม ซึ่งถือเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายที่โจทก์พึงใช้ได้ สอง เรื่องอำนาจฟ้องขับไล่ ศาลชี้ว่าการฟ้องขับไล่เป็นการดำเนินต่อเนื่องเพื่อให้สิทธิทางกฎหมายเกิดผลในทางปฏิบัติจริง เจ้าของที่ดินย่อมมีสิทธิ์ขับไล่ผู้ที่ครอบครองโดยไม่ชอบ สาม เรื่องบ้านไม้ชั้นเดียวที่ต่อเติม การระบุไว้ในเอกสารว่าบ้านไม้ชั้นเดียวเป็นของจำเลย ไม่ได้ทำให้เกิดกรรมสิทธิ์ในตัวบ้านแยกต่างหากจากที่ดิน เพราะบ้านนั้นปลูกอยู่บนที่ดินของโจทก์และไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์อย่างถูกต้อง สี่ เรื่องค่าขึ้นศาล ศาลฎีกาวินิจฉัยว่าคดีนี้เป็นคดีมีทุนทรัพย์ เพราะเกี่ยวข้องกับสิทธิในทรัพย์สิน ศาลชั้นต้นเรียกเก็บค่าขึ้นศาลตามราคาทรัพย์พิพาทจึงชอบด้วยกฎหมาย บทสรุป สุดท้ายศาลฎีกาพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ให้จำเลยออกจากบ้านและชำระค่าเสียหายให้โจทก์เป็นอันสิ้นสุดกระบวนความ คดีนี้แม้เป็นเพียงข้อพิพาททางแพ่ง แต่สะท้อนให้เห็นความเปราะบางในความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว บ้านที่ควรเป็นที่พักใจ กลับกลายเป็นพื้นที่พิพาท เมื่อกฎหมายต้องเข้ามาแทนที่ความรักความผูกพันและความทรงจำ ศาลไม่ได้ตัดสินว่าใครดีหรือเลว แต่ชี้ตามสิทธิตามกฎหมาย เพื่อให้ความยุติธรรมดำรงอยู่ แม้บางครั้งมันจะเย็นชาในสายตาคนทั่วไป
ในคดีนี้หลายคนอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็ก เพียงข้อพิพาทระหว่างพี่น้อง เรื่องบ้านและที่ดิน แต่สำหรับคนในครอบครัวนั้น มันคือรอยร้าวที่เริ่มจากความไว้ใจ และจบลงที่คำตัดสินของศาลฎีกา บ้านที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่พักพิง กลับกลายเป็นหลักฐานทางสิทธิ พี่น้องที่ครั้งหนึ่งเคยช่วยกันทำมาหากิน กลับกลายเป็นคู่ความ และแม่ที่ครั้งหนึ่งมอบทรัพย์สินด้วยความหวังดี กลับกลายเป็นจุดเริ่มของความขัดแย้งที่ไม่มีใครอยากให้เกิด ศาลฎีกาไม่ได้ตัดสินว่าใครผิดในทางศีลธรรม แต่ศาลต้องชี้ให้ชัดว่าสิทธิตามกฎหมายอยู่ที่ใคร นี่คือหลักพื้นฐานของความยุติธรรม ไม่ใช่ความรู้สึก แต่คือข้อเท็จจริงและเอกสาร หลายคนที่ได้ยินคดีแบบนี้อาจรู้สึกว่าทำไมต้องถึงขั้นฟ้องพี่น้องกันเอง แต่ในทางกฎหมายเมื่อมีการโอนกรรมสิทธิ์และมีเอกสารรับรอง สิทธินั้นไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกต่อไป มันกลายเป็นสิ่งที่ผูกพันตามกฎหมายที่ทุกคนต้องเคารพ คดีนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความรักในครอบครัวไม่อาจทดแทนขอบเขตของสิทธิ์ได้ เพราะเมื่อขอบเขตไม่ชัด ความผูกพันอาจกลายเป็นความขัดแย้งได้ทุกเมื่อ หากย้อนกลับไปได้ บางทีสิ่งที่ควรเกิดก่อนการฟ้องร้องคือ การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา และการจัดการทรัพย์สินให้ชัดเจนตั้งแต่ต้น เพราะกฎหมายจะเข้ามาแทนที่ความสัมพันธ์เมื่อความไว้ใจหายไป อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญในคดีนี้คือ ผลของคำพิพากษาถึงที่สุด หลายคนยังเข้าใจผิดว่า เมื่อคดีสิ้นสุดแล้ว เรื่องราวจบลง แต่ในทางปฏิบัติ หากอีกฝ่ายยังไม่ปฏิบัติตามคำตัดสิน เจ้าของสิทธิ์ต้องบังคับสิทธิ์ด้วยการฟ้องขับไล่หรือดำเนินการตามกฎหมายต่อ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ศาลฎีกาต้องยืนยันว่า การฟ้องครั้งที่สองไม่ใช่การฟ้องซ้ำ เพราะสิทธิ์ของโจทก์ยังคงอยู่ และเขามีสิทธิ์เรียกร้องให้คำพิพากษาเดิมเกิดผล ในอีกมุมหนึ่ง คดีนี้ยังสอนให้เรามองเห็นความจริงของคำว่า ครอบครัว ครอบครัวไม่ได้หมายถึงการอยู่ร่วมกันเสมอไป แต่คือการเคารพกันในสิทธิ์ของแต่ละคน เมื่อเราเริ่มละเลยขอบเขตนั้น ความรักที่เคยมีก็จะถูกแทนที่ด้วยความไม่พอใจ ศาลอาจบังคับให้คนออกจากบ้านได้ แต่ศาลไม่มีอำนาจใดที่จะทำให้หัวใจกลับมารักเหมือนเดิม บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าเป็นของเราอาจไม่ได้เป็นของเราตามกฎหมาย และสิ่งที่เราคิดว่ายุติธรรมในใจ อาจไม่ตรงกับสิ่งที่ศาลเรียกว่า ความยุติธรรมตามกฎหมาย นี่คือความแตกต่างระหว่างความถูกต้องทางความรู้สึก กับความถูกต้องตามกฎหมาย และเมื่อสองสิ่งนี้สวนทางกัน คนที่อยู่ตรงกลางคือความเจ็บปวดของทั้งสองฝ่าย ท้ายที่สุด คดีนี้ไม่ได้จบเพียงแค่คำว่า ชนะ หรือ แพ้ แต่จบด้วยบทเรียนว่า สิ่งที่เรามีค่ามากกว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินคือ ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องขึ้นศาล บางครั้งการรักษาความสงบใจ อาจมีค่ามากกว่าการชนะคดีใด ๆ และการเข้าใจในสิทธิ์ของกันและกันตั้งแต่ต้น คือหนทางเดียวที่จะทำให้บ้านยังคงเป็นบ้าน ไม่กลายเป็นคดีความที่ต้องตัดสินกันในห้องพิจารณา
ในคดีนี้สิ่งที่ผู้คนเห็นคือ พี่น้องฟ้องกันเรื่องบ้าน แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ลึกกว่านั้นคือคำถามว่า เรากล้าปกป้องสิทธิ์ของตัวเองแค่ไหน เมื่อคู่กรณีคือคนที่เรารัก หลายครั้ง คนที่นิ่งที่สุดในครอบครัวมักเป็นคนที่เจ็บที่สุด เพราะเขาเลือกไม่พูดมานาน จนวันหนึ่ง ความเงียบกลับกลายเป็นข้อเสียเปรียบในกฎหมาย นายกไม่ได้ฟ้องเพราะอยากชนะ แต่เพราะเขาอยากให้สิทธิ์ของเขาที่เคยถูกศาลตัดสินแล้วได้รับการเคารพ มันไม่ใช่การแย่งชิงทรัพย์สิน แต่มันคือการรักษาความถูกต้องที่มีอยู่จริงในเอกสาร หลายคนอาจรู้สึกว่าทำไมต้องถึงขั้นไปฟ้องคนในครอบครัว แต่ในบางสถานการณ์ การนิ่งเฉยอาจถูกตีความว่า ยอมจำนน และในกฎหมาย ความเงียบไม่ใช่ความเมตตา มันคือการสละสิทธิ์โดยไม่รู้ตัว กฎหมายไม่ได้ใจร้าย แต่มันไม่รู้จักคำว่า เกรงใจ เราทุกคนต่างมีสิทธิ์ที่จะปกป้องสิ่งที่เป็นของเรา ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน บ้าน หรือแม้แต่ศักดิ์ศรีของความยุติธรรม เพราะเมื่อเราเริ่มปล่อยให้คนอื่นล้ำเส้นสิทธิ์ของเรา เราก็กำลังบอกตัวเองว่า เรายอมให้คนอื่นมากำหนดคุณค่าของเราได้ สิทธิ์ที่ไม่ถูกใช้ เท่ากับสิทธิ์ที่สูญเปล่า เหมือนคำพิพากษาที่ชนะ แต่ไม่เคยถูกบังคับใช้จริง ในอีกมุมหนึ่งสำหรับฝ่ายจำเลย บางทีการอยู่ในบ้านที่ไม่ได้เป็นของตัวเอง อาจไม่ได้เกิดจากความดื้อรั้น แต่มาจากความรู้สึกผูกพัน ผูกพันกับบ้าน ผูกพันกับอดีต แต่เมื่อเราใช้ความรู้สึกไปต่อสู้กับข้อกฎหมาย สิ่งที่เสียไปไม่ใช่แค่คดี แต่คือความสงบใจ การรู้จักยอมรับความจริงอาจไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการคืนศักดิ์ศรีให้กับตัวเอง สิ่งที่คดีนี้บอกกับเราคือ จงกล้ายืนอยู่บนความถูกต้อง แม้จะต้องยืนอยู่ลำพัง เพราะสุดท้ายแล้ว ความถูกต้องไม่เคยทำร้ายใคร มันแค่ทำให้บางความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ต้องเผยตัวตนออกมา อย่าให้ความเกรงใจกลายเป็นกำแพงที่กั้นเราออกจากความยุติธรรม และอย่าให้ความรักในรูปแบบที่ผิดทำให้เราสูญเสียความเป็นตัวเอง เมื่อเราเริ่มแยกได้ว่า ใครรักเราเพราะหวังดี กับใครอยู่กับเราเพราะหวังผล เราจะเข้าใจว่า ความสงบไม่ได้มาจากการครอบครอง แต่มาจากการรู้ว่าสิ่งที่อยู่ในมือเรา เป็นของเราโดยชอบธรรมคำพิพากษานี้อาจจบลงด้วยการขับไล่ แต่ในมุมลึกของชีวิตมันคือการปลดปล่อย ปลดปล่อยคนหนึ่งจากการถูกละเมิดสิทธิ์ และปลดปล่อยอีกคนจากการยึดติดในสิ่งที่ไม่ใช่ของตน อย่ากลัวการยืนอยู่บนความถูกต้อง แม้คนทั้งโลกจะไม่เข้าใจเรา เพราะเมื่อวันหนึ่งทุกอย่างสงบลง ความจริงจะยังยืนอยู่ ส่วนเสียงซุบซิบจะค่อยๆหายไปเอง
คดีนี้อาจดูเหมือนเรื่องทรัพย์สินเล็กๆ ระหว่างพี่น้อง แต่ในความจริงมันคือภาพสะท้อนของสังคมที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนระหว่างความรักและสิทธิ์ นายกเลือกเดินเข้าสู่ศาลไม่ใช่เพราะต้องการชนะใคร แต่เพราะเขาอยากให้สิ่งที่เป็นของเขาถูกยอมรับตามกฎหมาย ส่วนนางขออาจเพียงอยากรักษาความทรงจำและพื้นที่ชีวิตที่ผูกพันมาตลอด แต่ในท้ายที่สุดศาลต้องตัดสินบนหลักฐานไม่ใช่ความรู้สึก และคำพิพากษาที่ออกมาอาจไม่ได้ทำให้ใครมีความสุข แต่มันทำให้ความจริงถูกวางไว้ในที่ที่ควรจะอยู่ ศาลฎีกา ชี้ว่าการฟ้องครั้งใหม่ของโจทก์ไม่ใช่การฟ้องซ้ำ แต่คือการบังคับสิทธิ์ตามคำพิพากษาเดิมที่ถึงที่สุดแล้ว เจ้าของที่ดินย่อมมีสิทธิ์ขับไล่ผู้ครอบครองที่ไม่มีสิทธิ์อยู่ในที่นั้น และเมื่อสิทธินั้นถูกใช้ด้วยเหตุผลอันชอบธรรม กฎหมายย่อมต้องคุ้มครอง คดีนี้จบลงด้วยชัยชนะของหลักการ แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันคือความพ่ายแพ้ของความสัมพันธ์ เพราะไม่มีคำตัดสินใดในโลกที่จะเยียวยาความรู้สึกที่แตกร้าวของคนในครอบครัวได้ บางครั้ง ความยุติธรรมไม่ได้หมายถึงการได้ทุกอย่างตามใจ แต่มันคือการยอมรับสิ่งที่เป็นจริง แม้มันจะเจ็บ และเรียนรู้ว่า ความจริงที่ไม่สวยงามก็ยังคงเป็นความจริงอยู่ดี ในห้องพิจารณาศาลอาจปิดคดีด้วยประโยคสุดท้าย แต่สำหรับคนที่เกี่ยวข้อง มันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ว่า ความสงบไม่ได้มาจากการครอบครอง แต่มาจากการวางลงอย่างเข้าใจ ไม่ใช่ทุกความเจ็บจะชนะในศาล แต่ทุกความจริงจะชนะในใจเราเสมอ
นี่คือ Verdict Thought ป้ายคำพิพากษาคดีจริง แต่ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมาย แต่ยังเป็นบทเรียนชีวิต ขอบคุณที่ติดตามครับ